มื้อนี้ก็ถือว่าประกาศตัว อย่างเป็นทางการผ่านสื่อโซเชียล ออนไลน์ในการลงรับสมัครเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภา ที่จะเกิดขึ้นในภายในเดือน พฤษภาหรือมิถุนายนที่จะถึงเนี่ย นะครับเร็วๆเนี่ยครับ สวชุดเก่าที่แต่งตั้งโดยคสช.สิหมดวาระลงอยู่ประมาณวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาจากนั้นก็จะมีการ รับสมัครและการเลือกตั้ง ซึ่งกฎกติกา ในการเลือกตั้งครั้งเนี่ยเป็นครั้งประวัติประวัติศาสตร์ของโลก ของโลกที่มีการเลือกตั้งแบบนี้ แค่ในคนที่บ่มีเงินเฮ็ดให้ตาสีตาสายายมียายมา ได้มีโอกาส เสียเงิน สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็สมัครเข้าไปรับเลือกตั้ง ให้คนที่ อยู่ในสายเดียวกันยี่สิบกลุ่มอาชีพสาขา มาเลือก มีโอกาสสุขคนนะครับและก็ที่สำคัญ เรื่องของพวกนักการเมือง ที่ลาออกจากพรรคการเมืองที่สังกัดพรรคการเมืองบ่สามารถเข้ามามีบทบาทในครั้งนี้ได้ส่วนดีของรัฐบาลชุดที่แล้วก็ยังมีอยู่นะส่วนดีของการปฏิวัติก็ยังมีการปฏิวัติบ่ได้เสียหาย ไปเสียทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้บ้างเสียบ้างเป็นธรรมดา ถูกใจทุกคนบ่บ่ แต่ว่าในบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะการเลือกตั้งสวเนี่ย ผมถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและก็เป็นครั้งแรกของโลก ที่มีการเลือกตั้ง ลักษณะแบบนี้ ถามว่าดีใจบ่ดีใจภูมิใจบ่ภูมิใจได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่ง ที่มีโอกาส ได้เข้าไปสู่สนามการเลือกตั้งแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการเมืองสส สู่พวกพรรคการเมืองเขาบ่ได้ดอก แล้วก็บ่คิดบ่ฝันด้วย เรื่องของพรรคการเมืองเขาให้เขาต่อสู้กันซะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของสมาชิกวุฒิสภาแล้ว ผมลงสมัครรับเลือกตั้งในกลุ่มที่สิบแปด เป็นกลุ่มเรื่องของ สื่อสารมวลชน นะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้เลยเอาเกร็ดเล็กๆน้อยๆเอามาฝากเรื่องของการเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภา
เลือกกันเองเลือกไขว้เลือกสามระดับสับสนกันไหมกับขั้นตอนการเลือกสวชุดใหม่หากใครยังเข้าใจไม่แจ่มชัดเกี่ยวกับระบบการเลือกสวของไทยซึ่งนำมาใช้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโลก บี บี ซี ไทยจะอธิบายให้ฟังค่ะสวชุดใหม่สองร้อยคนต้องผ่านการเลือกแบบไต่ระดับสามชั้นจากระดับอำเภอสู่จังหวัดและสุดท้ายจบที่ประเทศเราค่อยๆไล่ดูกระบวนการไปทีละระดับนะคะ ผู้สมัครแต่ละคนจะอยู่ในกลุ่มอาชีพที่ตัวเองเลือกเอาไว้ซึ่งมีทั้งหมดยี่สิบกลุ่มตามนี้ค่ะ เริ่มต้นที่ระดับอำเภอ รอบแรกผู้สมัครแต่ละคนก็จะเข้าไปในกลุ่มอาชีพ อย่างดิฉันสมมุติสมัครกลุ่มสื่อสารมวลชน ก็ต้องเข้าไปนั่งรวมกับพี่ๆเพื่อนๆ จากกลุ่มสื่อมองหน้าจำเบอร์เพื่อนให้ดีๆ แล้วก็ไปเลือกกันเองในกลุ่ม หนึ่งคนโหวตได้สองหมายเลข จะเลือกตัวเองก็ได้ แต่จะโหวตให้ผู้สมัครคนเดียวกันสองคะแนนไม่ได้ เพราะจะกลายเป็นบัตรเสีย ในการโหวตเขาให้เขียนเลขอาราบิกลงไปในบัตรลงคะแนน ไม่ได้ใช้การกากบาทนะคะ นี่เป็นเหตุผลที่ดิฉันต้องบอกว่าจำเบอร์ให้ดีๆ หากใครได้คะแนนสูงสุด ห้า อันดับแรกของกลุ่มอาชีพก็จะหลุดเข้าสู่รอบสองค่ะ คราวนี้ก็จะมีการจับสลากแบ่งสายผู้สมัครออกเป็น สี่ สาย กขคง โดยแต่ละสายจะมี สามถึงห้า กลุ่มอาชีพ ดิฉันลงสมัครกลุ่มสื่อสารมวลชนใช่ไหมคะ ก็ต้องส่งตัวแทนกลุ่มเข้าไปจับสลากว่าจะอยู่สายไหน ร่วมกับผู้สมัครจากกลุ่มไหน สมมุติได้สายกอยู่กับกลุ่มกฎหมาย กลุ่มการศึกษา กลุ่มอาชีพทำนา และกลุ่มประชาสังคม ในการเลือกรอบสองนี้ ดิฉันจะไม่สามารถโหวตให้กับผู้สมัครจากกลุ่มอาชีพตัวเองได้ เพราะจะเป็นการเลือกไขว้ ต้องโหวตให้ผู้สมัครกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกัน กลุ่มละหนึ่งโหวต ดิฉันก็ต้องเลือกกลุ่มเหล่านี้กลุ่มละคน รวมแล้วได้โหวตสี่คะแนนค่ะ แต่ทีนี้ผู้สมัครที่จะผ่านจากระดับอำเภอขึ้นสู่ระดับจังหวัดได้ ต้องมีคะแนนเป็นสามอันดับแรกของกลุ่มค่ะ อย่าเพิ่งเพลียไปกันต่อค่ะ สมมุติดิฉันผ่านเข้ารอบ ดิฉันก็จะหลุดจากระดับอำเภอไปสู่ระดับจังหวัดค่ะ ระดับจังหวัดขั้นตอนก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะ รอบแรกผู้สมัครที่ผ่านเข้ารอบมาจากระดับอำเภอ ก็จะกลับเข้าไปอยู่ในกลุ่มอาชีพตัวเอง อย่างดิฉันก็กลับไปอยู่กลุ่มสื่อ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ มองหน้าจำเบอร์เพื่อนร่วมกลุ่มกันให้ดี แล้วก็ไปเลือกกันเองในกลุ่ม หนึ่งคนโหวตได้สองหมายเลขเหมือนเดิม หากใครได้คะแนนสูงสุด ห้า คนแรกของกลุ่มอาชีพนี้ ก็จะหลุดเข้าสู่รอบสอง ขั้นตอนเหมือนเดิมอีกค่ะ จับสลากแบ่งสายผู้สมัครอีกรอบ สมมุติรอบจังหวัดนี้ กลุ่มสื่อของดิฉันได้สายขอ อยู่กับกลุ่มทำนา กลุ่มสาธารณสุข กลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์ และกลุ่มอาชีพอิสระ ดิฉันก็ต้องเลือกไขว้กลุ่มโหวตให้กับผู้สมัครกลุ่มเหล่านี้ กลุ่มละหนึ่งโหวต รวมแล้วได้สี่คะแนน คราวนี้ผู้สมัครที่จะผ่านจากระดับจังหวัดขึ้นสู่ระดับประเทศ ต้องมีคะแนนเป็นสองอันดับแรกของกลุ่ม ใกล้ความจริงแล้ว จริงใช่ไหมสมมุติดิฉันป๊อปมากมากเพื่อนมากมากก็จะหลุดจากระดับจังหวัดขึ้นสู่ระดับประเทศได้ คราวนี้ก็กลับไปเข้ากลุ่มอาชีพสื่อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือต้องไปดูหน้าจำเบอร์ของเพื่อนๆกลุ่มสื่อที่ชนะมาจากจังหวัดต่างๆ แต่งานมันจะเข้าตรงที่ต้องจำถึงสิบหมายเลขเลยล่ะค่ะ เพราะรอบนี้หนึ่งคนโหวตได้สิบหมายเลข หากใครได้คะแนนสี่สิบอันดับแรกของแต่ละกลุ่มก็จะหลุดเข้ารอบชิงชนะเลิศ ทำเหมือนเดิมอีก จับสลากแบ่งสายผู้สมัครอีกรอบ ดิฉันก็ไปโหวตให้เพื่อนร่วมสายที่มาจากกลุ่มอื่น กลุ่มละห้าโหวต รวมแล้วสูงสุดได้ยี่สิบโหวต สุดท้ายถ้าใครได้คะแนน สิบ อันดับแรกของกลุ่มอาชีพ ก็จะได้เป็นสวตัวจริงค่ะ ส่วนอันดับที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ก็เป็นรายชื่อสำรองของแต่ละกลุ่มไป คือแต่ละกลุ่มก็จะมีตัวสำรอง ห้า คนนั่นเอง ซับซ้อนใช่ไหมคะ กับระบบเลือกสวของไทย หากใครลงสมัครรอบนี้จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ประวัติศาสตร์เลยนะคะ เพราะใช้เป็นครั้งแรกของโลกค่ะ ถ้าคุณดูวิดีโอนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอเกี่ยวกับการเลือกสวได้ทาง YouTube ของ บี บี ซี ไทย และสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆได้ทั้งทางเว็บไซต์ Facebook และ Instagram ของ บี บี ซี ไทยค่ะ
ผมอยากเห็นการเมืองของประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลง ผมอยากเห็นลูก คนรากหญ้าชาวไร่ชาวนา ที่อยู่กับความยากจนมาค่อนข้าง ค่อนชีวิต ได้มีโอกาสเข้าไปนั่งในสภาอันทรงเกียรติ ได้ไปเว้าความทุกข์ความยากของพี่น้องเกษตรกร ที่ผ่านมาเคยหวังพึ่ง ผู้แทนราษฎร เคยหวังพึ่งวุฒิสภาที่ผ่านๆมา แต่ว่า หลังจากเลือกตั้งไปแล้ว ความหวังที่ฝากไว้ อันตรธานหายไปกับสายลมและแสงแดด บ่เห็นหน้าเขาเลย บ่เห็นเขาเว้าหรือแบ่งปันความทุกข์ยากลำบากของพี่น้องเกษตรกรของคนรากหญ้าอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร อยู่ในวุฒิสภา คนที่ได้เป็นก่อนๆหน้านี้ล้วนมี ฐานการเมือง ล้วนมีต้นทุน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของประเทศไทยเป็นครั้งแรกของโลก ในการเลือกตั้งที่ใส่เงินเพียง สองพันห้าร้อย บาท ถามว่าดีบ่ดีมากครับ ผม คาดหวังและตั้งใจว่าถ้ามีโอกาส ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อยากยกระดับความเป็นอยู่ของคนรากหญ้า อยากเอาสิ่งต่างๆที่ประสบพบเจอมาค่อนชีวิตเนี่ย เอาไปแบ่งปันเอาไปถ่ายทอดในสภาอันทรงเกียรติหวังเพียงว่าสิได้แก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ที่ผ่านมาคนรากหญ้าของผมเป็น อุปกรณ์อย่างหนึ่ง เป็น วัตถุอย่างหนึ่ง เป็น สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กลุ่มการเมือง เอาไปแอบอ้างโฆษณาชวนเชื่อหาเสียง เวลามีการเลือกตั้ง สิซอยให้พวกผมดีขึ้นสิซอยให้พวกผม อยู่เย็นเป็นสุขมีกินมีใช้ มีเงินมีทอง ทุกครั้งที่เวลามีการเลือกตั้งมักสิเป็นและก็ได้ยินเช่นนั้นเสมอมา เมื่อผมมีโอกาส ผมเฮ็ดงานสื่อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น ในฐานะที่เป็นสื่อสารมวลชนคนหนึ่ง ผม คิดว่าตัวเองมีศักยภาพเพียงพอสิเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกร เอาความทุกข์ความยากเอาปัญหาทั้งหมด ตั้งแต่พอคำตาไทยอ่อน แม่บุญเรื่องแล้วก็ คุณปูแสงจันทร์คุณยาท่องมาแล้วก็ ก่อนหน้านี้ ที่มีความยากจน ที่ดิ้นรนต่อสู้ สุดท้ายณปัจจุบันนี้พวกท่านรู้บ่ครับว่า พี่น้องบ้านผมเนี่ย เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านสามกองทุนก็เป็นหนี้สามกองทุน เป็นหนี้เงินสัจจะ เป็นหนี้ธกส เป็นหนี้ออมสิน เป็นหนี้ไฟแนนซ์ เป็นหนี้เงินติดล้อเป็นหนี้ทุกอย่าง ในหมู่บ้านและก็ที่สำคัญนั่นคือยาเสพติด ระบาดเข้ามาในหมู่บ้าน บ่น่าเชื่อครับเด็กน้อยอยู่มหนึ่งมสองอยู่ปสี่อยู่ปห้า ติดยาเสพติด มีการซื้อขายอย่างเสรี บ่เป็นเฉพาะหมู่บ้านผมเป็นทั้งประเทศ นี่แหละสิ่งที่ผมประสบพบเจออยู่ถ้ามีโอกาส ฝากผู้ที่สมัครด้วยกัน คนที่สมัครรับเลือกตั้งด้วยกันเท่านั้น ที่สิมีสิทธิ์เลือกผม เป็นการออกแบบ ที่ หนึ่งเดียวในโลก ในการเลือกตั้งสวครั้งนี้ที่ประชาชนบ่มีสิทธิ์เลือก แต่ว่าถ้าคนที่ต้องเลือกผมนี่ต้องเสียเงิน สองพันห้าร้อย บาท ค่อยสิเลือกผมได้ อ้าวบ่เป็นหยัง ผมก็เพียงต้องการกำลังใจ แล้วก็ได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่ง ผมใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ บอกไว้ก่อนนะครับผมใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเมื่อเห็นว่ามื้อนึงตัวเอง มีความพร้อม ผมมีความพร้อม พร้อมที่สิให้พร้อมที่เสียสละ พร้อมที่สินำเรื่องเล่าต่างๆจากประสบการณ์ความยากลำบากโดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือการศึกษา ครอบครัวผมเกือบล่มละลายเพราะว่าระบบการศึกษาของประเทศไทย มันเป็นห่วงรอยต่อระหว่างปวสกับปวท สุดท้ายปวท จบไปต่อบ่ได้ แต่ว่าปวส ยังไปต่อได้ ห่วงรอยต่อตรงนั้นเฮ็ดให้ครอบครัวผม อยากให้ลูกมีการศึกษาพ่อคำตาไทยอ่อนแม่บุญเรื่อง ขายทุกอย่างที่ตัวเองมี เป็นหยังการศึกษาค่อยเป็นภาระของประชาชน เป็นหยังการศึกษาคือบ่เป็นภาระของ รัฐบาล ประเทศไทยถ้าสิพัฒนาต้องพัฒนาที่คน เป็นหยังภาระต่างๆในการศึกษาคอยอยู่กับครอบครัว ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน เป็นหยังคือบ่เป็นรัฐสวัสดิการคือ จังข้าราชการ พวกท่านคิดบ่ครับว่าต้นทุนในการพัฒนาประเทศคือการศึกษา ถ้าประชาชนทุกคนในประเทศไทยตั้งแต่แรกเกิด จนถึงบรรลุนิติภาวะ ทุกคน ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม โดยรัฐเป็นผู้ลงทุน ผมเชื่อเหลือเกินว่าการพัฒนาของประเทศเนี่ย อีกบ่โดนนะครับ ติดอันดับหนึ่ง ของ อาเซียน แต่ในเมื่อของการศึกษา คนที่ลงทุนการศึกษานั้นคือแต่ละครอบครัวต้องลงทุนเรื่องการศึกษา คนที่บ่มีเงิน ครอบครัวที่ยากยากลำบากครอบครัวเกษตรกร ถ้าบ่เก่งจริงอะนะครับบ่สามารถส่งลูกเรียนผมจบปวสผมก็ภาคภูมิใจ น้องชายจบปริญญาตรีหรือจบอีกคนหนึ่งก็ เรียนล่าม ผมภาคภูมิใจในพ่อของผม ในแม่ของผมแต่ว่าสิ่งที่ผมอยาก เห็นต่อไปนี่คือ การศึกษาของประเทศไทย รัฐต้องเป็นคนลงทุน ผู้ใดกู้ยืมเงินทุนกยศบ้าง ถูกเขาฟ้องล้มละลายถูกบังคับยึดทรัพย์ บ้างเห็นปะ รัฐนาวายหลังหลอก การทุจริตโครงการต่างๆมโหฬารบานตะไทย แต่ว่าในเรื่องของการศึกษากลับกาย ให้แต่ละครอบครัวที่มีลูก ต้องไป ต่อสู้ดิ้นรนมีหน้าขายหน้าบ่มีก็กู้ยืมกยศ เมื่อใส่บ่ได้ก็ต้องบังคับขายทอดตลาดนี่คือประเทศไทยนี่คือสิ่งหนึ่ง ที่ ผมคิดว่าผมเอาประสบการณ์เอาจากเรื่องเล่าของผมที่เกิดขึ้น เอาไปแบ่งปันเพื่อที่ได้ ปรับและก็พัฒนาประเทศ ให้มันจบอยู่ที่รุ่นผม ให้มันจบอยู่ที่ผม รุ่นต่อๆไปใครใครเรียนเรียน อยากเรียนอย่างเรียนเลยครับ เมื่อคนมีการศึกษาเมื่อ ประชาชนในประเทศมีการศึกษา การให้องค์ความรู้การให้อาชีพต่างๆประเทศสิมีศักยภาพประเทศนี้สิมีแต่คนที่มีคุณภาพ ด่านก็สิบ่มีตั้งอีกแล้ว ยาเสพติดก็สิบ่มีระบาดในหมู่บ้านอีกแล้ว เพราะทุกคนมีความรู้มีการศึกษา อีกอย่างหนึ่งสิเว้าเรื่องการศึกษาท่านรู้บ่ครับว่าการศึกษาล้มเหลวขนาดใด ตอนนี้มีการศึกษาภาคบังคับ ต้องจบมสาม จบมหก เอาจบมสาม เดี๋ยวนี้เด็กน้อย เรียนมหนึ่งมสองออกโรงเรียนล่ะครับเพราะหยังครับเขาบอกว่าบ่ไปเรียนก็ได้ บ่ไปเรียนก็ได้ไปเรียนไสครับการศึกษาตามอัธยาศัยคือการศึกษานอกโรงเรียนถามว่าดีบ่ครับดี แต่ว่าตอนเนี้ย เด็กน้อย ความขี้เกียจความเกียจคร้าน ลองว่ามี ผมบ่ได้บอกว่าต้องยุบการศึกษานอกโรงเรียนผมบ่ได้บอกนะครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ว่าทางเลือกหนึ่งนั่นทางเลือกที่คนที่มีความพร้อมบ่เป็นทางเลือกที่ ในระบบของการศึกษาล้มเหลวเด็กน้อยค่อยไปอยู่ตรงนั้น เว้าเรื่อง ขอแสดงวิสัยทัศน์เพียงเล็กน้อย นะครับที่มีโอกาส เปิดตัวลงรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาผมเว้าถึง ประสบการณ์ที่ผ่านมาถ้าเป็นไปได้ สิเอาเรื่องเล่าต่างๆเนี่ย เอาไปแบ่งปันเอาไปถ่ายทอดในสภาอันทรงเกียรติ ผมเข้าใจอยู่ว่าผมเนี่ยนะเป็นเพียงหิ่งห้อยเล็กๆตัวหนึ่งแต่ว่าหิ่งห้อยตัวนี้ อาจสิมีแสง สว่างเข้าไปอยู่ในสภาอันทรงเกียรติก็บอกบ่ถือคือกัน ก็ได้แต่คาดและหวัง นะครับฝากคนที่ลงสมัคร รับเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ใน ผมลงในนามของกลุ่มสิบแปดสื่อสารมวลชนนะครับ ขอบคุณครับ